เคมีอินทรีย์ตอนหมู่ฟังก์ชันของสารประกอบอินทรีย์ สารประกอบอินทรีย์มีมากมายหลายชนิด ซึ่งคุณสมบัติก็แตกต่างกันออกไป แต่สิ่งที่จะบอกประเภทของสารประกอบอินทรีย์ก็คือ ฟังก์ชันนั่นเอง ถ้าอย่างนั้นเราไปรู้จักหมู่ฟังก์ชันชนิดต่างๆกันเลยค่ะ สารจำพวกแรกที่อยากให้รู้จักก็คือ สารประกอบไฮโดรคาร์บอน โดยสารประกอบประเภทนี้จะมีแค่ธาตุคาร์บอนและธาตุไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบเท่านั้น มีทั้งหมด สี่ ประเภทคือ แอลเคน แอลคีน แอลไคน์ และอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอน สารประกอบทั้ง สี่ ชนิดมีความแตกต่างกันคือ สารประกอบประเภทแอลเคนจะมีเฉพาะพันธะเดี่ยวระหว่างอะตอมของคาร์บอนและคาร์บอน แต่ถ้าหากในโครงสร้างของสารมีหนึ่งตำแหน่งที่มีพันธะคู่ระหว่างอะตอมของคาร์บอน ก็จะเป็นสารประเภทแอลคีน ส่วนแอลไคน์ก็จะคล้ายกับแอลคีนคือ ในโครงสร้างมีหนึ่งตำแหน่งที่มีพันธะสามระหว่างอะตอมของคาร์บอน และตัวสุดท้ายอย่างอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนจะมีความแตกต่างกับสารทั้งสามชนิด คือสารพวกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนจะมีโครงสร้างเป็นวงเบนซีน คือโครงสร้างหกเหลี่ยมที่มีพันธะคู่และพันธะเดียวสลับกัน และนี่ก็คือตัวอย่างของสารแต่ละชนิด เด็กๆลองมองให้เห็นถึงความแตกต่างของแต่ละหมู่ฟังก์ชันดูนะคะ สารประกอบอินทรีย์ในกลุ่มต่อมาคือ สารประกอบที่มีธาตุออกซิเจนเป็นองค์ประกอบ มีทั้งหมด หก ชนิดด้วยกันคือ แอลกอฮอล์ อีเทอร์ แอลดีไฮด์ คีโตน คาร์บอกซิลิกแอซิด และเอสเทอร์ โดยสารแต่ละชนิดมีหมู่ฟังก์ชันและสูตรทั่วไป ดังนี้เลย สารประเภทแอลกอฮอล์จะมีหมู่ฟังก์ชันคือ ไฮดรอกซิล เขียนสูตรทั่วไปได้ว่า อาร์ โอ เอช โดยที่ R คือหมู่แอลคิล ก็คือส่วนที่เป็นโซ่หลักของไฮโดรคาร์บอนนั่นเอง ต่อไป อีเทอร์ จะมีหมู่ฟังก์ชันคือ หมู่แอลคอกซี เขียนสูตรทั่วไปได้ว่า อาร์ โอ อาร์ ค่ะ แอลดีไฮด์จะมีหมู่ฟังก์ชันคือ หมู่คาร์บอกซาลดีไฮด์ ซึ่งเขียนสูตรทั่วไปได้ว่า อาร์ ซี เอช โอ ค่ะ ต่อไปก็เป็นคีโตน จะมีหมู่ฟังก์ชันก็คือหมู่คาร์บอนิล ซึ่งเขียนสูตรทั่วไปก็ได้ว่า อาร์ ซี โอ อาร์ ค่ะ เพศคาร์บอกซิลิกแอซิด จะมีหมู่ฟังก์ชันก็คือหมู่คาร์บอกซิล ซึ่งเขียนสูตรทั่วไปได้ว่า R C O O H ค่ะ ต่อไปตัวสุดท้ายในกลุ่มนี้ก็คือเอสเทอร์ จะมีหมู่ฟังก์ชันก็คือหมู่แอลคอกซีคาร์บอนิล ซึ่งเขียนสูตรทั่วไปได้ว่า R C O O R ค่ะ เรามาดูตัวอย่างของสารแต่ละชนิดกันนะคะ เริ่มที่สารแรกแอลกอฮอล์ สิ่งที่จะบอกว่าสารนี้เป็นแอลกอฮอล์ก็คือหมู่ โอ เอช หรือหมู่ไฮดรอกซิลนั่นเองค่ะ ต่อมาก็คืออีเทอร์ ก็จะมี O หรือหมู่แอลคอกซีที่ถูกล้อมรอบด้วยคาร์บอนทั้งสองข้างนั่นเองค่ะ สารประกอบประเภทต่อมาก็คือสารประเภทแอลดีไฮด์จะมีหมู่คาร์บอกซาลดีไฮด์หรือ C double bond O H เกาะอยู่ปลายฝั่งใดฝั่งหนึ่งของโครงสร้างค่ะ ต่อไปก็เป็นสารประเภทคีโตน จะมี C double bond O หรือหมู่คาร์บอนิลเพียงอย่างเดียวที่ถูกล้อมรอบด้วยคาร์บอนทั้งสองข้างค่ะ ต่อไปสารพวกกรดคาร์บอกซิลิกหรือคาร์บอกซิลิกแอซิดจะมีส่วนของหมู่คาร์บอกซิลหรือ C double bond O O H อยู่ที่ปลายฝั่งใดฝั่งหนึ่งของโครงสร้างนั่นเองค่ะ และสารประเภทสุดท้ายคือเอสเทอร์จะมีส่วนของ C double bond O O คือหมู่แอลคอกซีคาร์บอนิลที่ถูกต่อกับคาร์บอนทั้งสองฝั่งของหมู่ฟังก์ชันนี้ค่ะ สารประกอบอินทรีย์ในกลุ่มสุดท้ายคือสารประกอบที่มีธาตุไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ แบ่งออกเป็นสองชนิดคือเอมีนและเอไมด์โดยที่เอมีนมีหมู่ฟังก์ชันคือหมู่อะมิโนหรือ เอ็น เอช สอง แต่เอมีนยังแบ่งได้เป็นอีกสามประเภทคือ primary amine secondary amine และ tertiary amine ค่ะ โดยเอมีนแต่ละชนิดจะมีหมู่ฟังก์ชันและสูตรทั่วไปดังแสดงเลยค่ะ ความแตกต่างของทั้งสามชนิดนี้คือ คาร์บอนที่เกาะอยู่บนอะตอมของไนโตรเจนนั่นเองค่ะ ถ้ามีอะตอมของคาร์บอนเพียงอะตอมเดียว นับว่าเป็น primary amine ถ้ามีสองอะตอมก็จะเป็น secondary amine ถ้าเป็นสามอะตอมก็จะเป็น tertiary amine นั่นเองค่ะ และสารประกอบประเภทสุดท้ายก็คือเอไมด์มีหมู่ฟังก์ชันที่ชื่อว่าหมู่เอไมด์สามารถแบ่งออกเป็นสามชนิดได้เช่นเดียวกับเอมีนเลย ก็คือ primary amine secondary amine และ tertiary amine นั่นเองค่ะ โดยเอไมด์แต่ละชนิดก็มีลักษณะของหมู่ฟังก์ชันดังแสดงเลย เรามาดูกันที่ตัวอย่างของ primary amine เราจะเห็นได้ว่าเมื่อมีคาร์บอนเกาะอยู่กับไนโตรเจนเพียงหนึ่งตัว หากเป็น secondary amine ก็จะมีคาร์บอนเกาะอยู่กับไนโตรเจนสองตัว และถ้าเป็น tertiary amine ก็จะมีคาร์บอนเกาะอยู่กับไนโตรเจนทั้งหมด สาม ตัวนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของหมู่ฟังก์ชันของสารประกอบอินทรีย์นะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทำความเข้าใจแล้วก็สังเกตแต่ละหมู่ฟังก์ชันกันให้ดีๆล่ะ สำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ